We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like
ในวันนี้นะครับนะก็เป็น วันสำคัญ นะท้ายปี นะซึ่งตรงกับวันคริสต์มาสนะวันคริสต์มาส ก็เป็นที่รู้จักกันดี นะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ นะครับนะของ หมู่มวลมนุษยชาติ นะทั้งประเทศนะแล้วก็ต่างประเทศ นะซึ่งเขาก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองกัน ในวันคริสต์มาส แล้วก็ปีนี้นะวันคริสต์มาสก็ตรงกับวันที่ 25 ธันวาคม 2566 นะทางรายการของเราก็ไปเก็บบรรยากาศ นะเรื่องของงานคริสต์มาสนะมาให้ คุณผู้ชมได้ชมกัน และเขาก็มีการประกวด นะหนูน้อยคริสต์มาสด้วย โอ้โหมี นะผู้ชมมีกองเชียร์ นะก็เดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับนะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศาลายา นครปฐม นะครับ นะก็บรรยากาศ นะก็สนุกสนานกันดีนะครับนะโดยเฉพาะหนูน้อย นะของแต่ละ องค์กรแต่ละหน่วยงานที่ส่งเข้ามาแต่ละโรงเรียนเนี่ย โอ้เก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับนะเก่งๆฮะ นะเรื่องของการพูด เรื่องของการแสดงออก นะครับแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ย มีความสุขฮะพอเห็นลูกหลานของตัวเองเนี่ยมีการแสดงออก นะต่อหน้าสาธารณชนอย่างนี้ นะก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับนะก็พูดได้เลยนะครับว่าหนูน้อยเยาวชน นะที่มาทำกิจกรรมแล้วก็แสดงออกอย่างนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าเขาก็กล้าที่จะนะครับนะแสดงออกในสิ่งที่ดีๆในสิ่งที่เกิดประโยชน์ นะต่อครอบครัวต่อประเทศชาตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะให้ไปชม คลิปนะฮะ งาน วันคริสต์มาส ที่เขามีการประกวดหนูน้อย นะก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินนะ แล้วก็ต้องขอบคุณกรรมการผู้ตัดสินด้วยแล้วก็ผู้ชมรวมไปถึง กองเชียร์แล้วก็ในงานเนี่ยก็จะมีการเปิดร้านค้าต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับ ก็ลองไปชม บรรยากาศกันดูนะครับ
นลินบัวบุตรชื่อเล่นน้องนิลินอายุ9ปีค่ะ วันนี้น้องนิลินจะพาทุกคนมาเที่ยวที่งานคริสต์มาสในงาน Santa Santy Kid Contest วันนี้น้องนิลินแต่งตัวเป็น Snow Girl และมีของขวัญติดอยู่รอบชุด บรรยากาศในงานตอนนี้น้องนิลินรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เห็นทุกๆคนมีความสุขและเสียงหัวเราะ น้องนิลินขอให้ทุกๆคนจดจำความทรงจำที่แสนพิเศษนี้ไว้นะคะ และก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐริยพรมูลสิงห์ ชื่อเล่นชื่อน้องฟอง อายุ 8 ปี อยู่โรงเรียนวัดหนามแดงค่ะ Hello, my name is ณัฐริยพรมูลสิงห์ Nickname is Ong Fong. I am 8 years old from วัดหนามแดง School ชุดที่หนูสวมใส่ในวันนี้เป็นชุดกล่องของขวัญในวันคริสต์มาส ตัวชุดประดับไปด้วยไฟ LED สีสันสวยงาม น่ารักสมวัย พร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งชุดสีสันหลากหลาย เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสนี้ค่ะ น้องฟองก็อยากจะขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง และน้องฟองขอให้ห้างเซ็นทรัลศาลายา มียอดขายพันล้านหมื่นล้าน มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะๆนะคะ ท่านคณะกรรมการเจ้าขา และน้องฟองน้อยๆได้ของคะแนนเต็มร้อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อพิมดาธนราชพิพัฒน์ ชื่อเต็มเต็มค่ะ อายุ5 ขวบค่ะ
คริสต์มาสนี้มีอะไรจะบอกกรรมการไหมคะ
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
โอเค ขอเสียงปรบมือน้องเต็มๆ
ถ่ายได้เลยพี่ถ่ายได้เลยพี่พวกผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอายาตีอานันท์หนูเรียนอยู่โรงเรียนเด็กอนุสรณ์หนูอยู่ชั้นอนุบาล2ค่ะ หนูอายุ4 ขวบ สุขสันต์วัน คริสต์มาสนะคะ
โอเคสุขสันต์ อนาคตมิสแกรนด์แน่ๆ เขามีไฮไลท์ด้วยนะ มีเซอร์ไพรส์ด้วย เฮ้ย นี่ไง เออ โอ้ นี่ โอเค
นลินบัวบุตร
นะครับนะก็แหมน่าปลาบปลื้มใจแทนผู้ปกครอง นะของหนูน้อยที่ เข้าร่วมประกวดหนูน้อยคริสต์มาสกันนะครับนะแต่ละคนเนี่ยมี เขาเรียกว่าความสามารถนะ ก็คือว่ากล้าแสดงออกต่อหน้าสาธารณชนนะ โอ้โหสนุกมากนะครับนะงาน วันคริสต์มาสนะที่เซ็นทรัลศาลายา จังหวัดนครปฐมนะฮะ นะเราไปชมบรรยากาศกรรมการผู้ตัดสินนะผู้ชมกองเชียร์นะที่เข้ามาชมกันเยอะแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยนะครับนะก็มากันล้นเวทีเลยนะครับ อ่ะเราไปชมบรรยากาศกันครับ
อนุญาตให้จูงได้ เอาโพส แล้วเดินข้างหน้าเลยค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ในงานนี้นะก็จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่า ศาลายา นะก็อยู่จังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับ นะเดี๋ยวจะให้ไปชมบรรยากาศ นะร้านค้าต่างๆแล้วก็กองเชียร์นะว่าโอ้ สนุกสนานกันนะครับอาหารการกิน นะก็มีเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับลองไปชมกันครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
นะก็นะเป็น งานที่สร้างความสุขเติมรอยยิ้ม นะก็สำหรับคุณหลายๆท่าน นะก็วันนี้ขอให้ทุกท่านสุขสันต์วันคริสต์มาสนะขอให้โชคดีมีความสุขนะเฉลิมฉลองวัน ปีใหม่ นะครับนะของชาวต่างชาติเขานะครับ นะแต่ก็ของเราเนี่ยก็เดี๋ยวจะถึงนะครับนะก็วันที่1มกราคมแล้ว นั่นเราก็จะมีการสังสรรค์ เลี้ยงฉลองเขาดาวกันนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เอาละนะครับนะนี่คือบรรยากาศต่างๆนะงานนะวันคริสต์มาส นะประจำปี 2566 นะครับนะที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศาลายา นะจังหวัดนครปฐมนะครับ เอาละนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะกับการได้ชมคลิปนี้นะครับ ช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go.